กราบสวัสดีนะคะ ผู้มากด้วยบุญบารมีทุกๆท่านนะคะ วันนี้พบกันนะคะ กับเมเนตรนภาแบ่งปันพระแท้พระใหม่ยอดนิยมนะคะ ทุกรายการเลยนะคะ เมรับประกันพระแท้ยันเหรียญบวชนะคะ รับประกันตลอดชีพนะคะ มีพิกัดร้านชัดเจนนะ อยู่ที่เมืองนครพนมนะคะสำหรับรายการไหนนะคะ ของหลวงปู่ศิลานะคะ ถ้าเกิดอยากให้หาก็ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ที่มาแรงคือเป็นเหนือดวงนี่แหละนะคะ เงินแท้พระแท้เท่านั้นนะคะ เงินแท้พระแท้เท่านั้น เป็นซีนเดิมนะ รายการนี้เป็นซีนเดิมนะคะ พอดีมีนะคะ ผู้มากด้วยบุญบารมีนะคะ ให้เมหาจัดการหาให้นะคะ อีกท่านหนึ่งนะคะ กราบขอบคุณที่ไว้วางใจนะคะ เป็นรายการเหนือดวงของหลวงปู่ศิลา รายการนี้เป็นรายการที่สิบเก้า เป็นเหรียญหล่อเจ้าน้ำเงิน เมย์ถึงบอกว่าปลายทางให้เฉพาะลูกค้าที่เคยสั่งกับเมย์เท่านั้นนะคะ ถ้าใครอยากได้ก็เป็นโอนนะคะ ทุกเนื้อมีทุกเนื้อค่ะ อยากได้เนื้อไหนนะคะ ราคามีขึ้นลงนะคะ ก็สอบถามเมย์เข้ามาอีกทีได้นะคะ มาก่อนอื่นเลยวันนี้นะคะ ได้รายการนี้มา ไหนล่ะ เมย์เอาไปวางไว้ไหนแล้ว ได้รายการนี้มา เป็นพระปิตาไปไหนแล้ว อ๋อ นี่ไงนะคะ รายการนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวซูมให้ดูนะ เป็นพระปิตารุ่นหนุมานรวยพันล้านนะคะ หนุมานรวยพันล้านนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ เมตตาลงอักขระนะคะ ลงอักขระเลขยันให้นะคะ ลงอักขระยันให้นะคะ นี่ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ปลุกเสกนะคะ พศสองห้าหกแปดนะคะ อธิษฐานจิตโดยนะคะ หลวงปู่ศิลา หลวงพ่อสุริยัน พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงด้วยนะคะ นี่นะ เพิ่งได้มาเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวมีซูมให้ดูแล้วกันเนาะ รับประกันแท้ยันเหรียญบวชเลยนะคะ ทุกรายการเลยของหลวงปู่ศิลา เงินแท้พระแท้เท่านั้นนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าของหลวงปู่มีเก๊เกือบทุกรุ่นนะคะ ไม่เว้นแม้กระทั่งเสาห้า เมย์ไปเจอในสนามพระเครื่องมานะ ไปเจอมาเก๊แบบถ้าคนดูบ่อยๆอย่างเมย์เนาะจะจำเนื้อได้นะคะ เมย์ก็เลยโอ้โหเก๊แบบเก๊เฉียบมากนะคะ เก๊เฉียบมาก เมย์ถึงบอกว่าเช่าหาที่ไหนระมัดระวังกันด้วยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระปิตานะคะ พระปิตา หนุมานรวยพลานนะคะ หนุมานรวยพลานเนี่ยค่ะ ด้านหลังนะคะ เป็นองค์หนุมานนะเนี่ยค่ะ ออกที่วัดโพศรีสะอาดนะคะ สวนสงแกเปะนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์ พศสองห้าหกแปด หนุมานรวยพันล้าน เดี๋ยวมีให้ราคาพิเศษเลยนะ มีองค์เดียว มีองค์เดียวนะคะ ราคาโอนนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาท โอน สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ ปลายทางนะคะ ปลายทาง ปลายทาง ปลายทางห้าร้อยห้าสิบ นะโอนสี่ร้อยห้าสิบไปทางห้าร้อยห้าสิบ นะคะองค์นี้มีองค์เดียวนะมีองค์เดียวขอรูปเพิ่มเติมได้นะจ๊ะมีองค์เดียวนะคะ ต่อมา ของหลวงปู่นะคะของหลวงปู่เพิ่งมีเอ่อที่เขาเปิดจองไปเพิ่งมี นะคะ มานะคะต่อเลยนะคะ วันนี้แบบว่าของหลวงปู่เพิ่งมีเปิดจองไป เอ่อรุ่นบูชาครูบูชาครูรุ่นแรกเมย์จะชอบแบบว่ารอพระออกรอชนมือเลยนะคะแต่ว่าใครอยากได้รุ่นไหนก็แจ้งเมย์มาอีกทีนะแต่เมย์ชอบเป็นรุ่นที่ชอบตอนนี้นะเมย์ชอบรุ่นหนุนดวงหลวงปู่นะคะหนุนดวงหลวงปู่ศิลาตอนนี้นะแต่ยังไม่เปิดจองที่เมย์ลงโพสต์ไว้ให้นะคะ มารายการนี้นะคะรายการนี้เป็น พระผงของขวัญรุ่นแรกนะคะหลวงปู่ทวดนะคะเปิดดวงรุ่นปลดหนี้ชนะจนรุ่นแรกนะคะรวยล้านล้านหลวงปู่ หลวงปู่ศิลานะคะเมตตาอธิษฐานจิตที่ระลึกงานไหว้พระธาตุพนมนะคะงานไหว้พระธาตุพนมที่ผ่านมานะสองห้าหกเก้าวันที่ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าหลวงปู่ศิลาท่านเป็นองค์อุปถัมภ์นะคะหลวงเอ่อองค์พระธาตุพนมอยู่แล้วนะคะก็เลยนี่เลยนะคะหลวงปู่เมตตาอธิษฐานจิตนะคะปลุกเสกณวัดพระธาตุพนม หลวงปู่ทวดเปิดโลกพระธาตุพนมองค์นี้ ไม่ต้อง รับประกันเทอยู่แล้วเลยนะคะ นี่นะคะ หลวงปู่ทวดเปิดโลกพระธาตุพนมนะคะเมย์เอาแต่เนื้อผงมาเพราะว่าถ้าเหรียญถ้าใครอยากได้เหรียญก็ทักเข้ามาอีกทีแต่ว่ารุ่นนี้เมย์เอาแต่เนื้อผงมานะคะหลวงปู่ศิลาร่วมปลุกเสกและอีกหลายเกจิดังร่วมปลุกเสกหนึ่งในนั้นก็มี พระอาจารย์ไก่พระอาจารย์ชรัตน์ขันติโกร่วมปลุกเสกนะคะนั่งปกปลุกเสกในรุ่นนี้นะคะปลดหนี้ชนะจนรวยล้านล้านนะคะ รุ่นแรกแต่ละเนื้อจะสร้างไม่เยอะนะแต่ละเนื้อจะสร้างไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ขึ้นกล้องให้ดู เดี๋ยวมีซูมดีกว่าแบบกล้องนี้ไม่ค่อยชัดนะมีว่านะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูดีกว่านี่ค่ะ องค์นี้นะคะติดพลอยปลุกเสกเยอะมากนะคะ ติดพลอยปลุกเสกเยอะมากนะ เป็นเนื้อผงธูปโรยพลอยนะคะเนื้อผงธูปโรยพลอยเนี่ยค่ะ รายการนี้เป็นเนื้อผงธูปโรยพลอยนะคะฝังหลังฝังเหรียญนวะหลังฝังเหรียญนวะจะสร้างแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า องค์จัดสร้างแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะคะและปลุกเสกในโบสถ์มหาอุดนะคะของวัดพระธาตุพนม ถ้าปลุกเสกในโบสถ์มหาอุดของวัดพระธาตุนี้ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วถึงความเข้มขลังแล้วเชื่อไหมคะทำไมเหรียญราคาสูงและพระเนื้อผงทำไมแบบว่า เริ่มแบบหายากเพราะว่า เอ่อคนที่ศรัทธาองค์พระธาตุพนมมีเยอะอยู่แล้วและที่สำคัญนะคะ คนในพื้นที่ก็เก็บเก็บแบบเป็นเหรียญเป็นอะไรอย่างนี้ไปก็เลยทำให้ราคาสูงนะคะ และเชื่อว่ารุ่นนี้จะมีประสบการณ์มากๆ เพราะว่าเป็นรุ่นปลดหนี้ชนะจนรวยละล้านตอนนี้ใครก็ตามหานะคะ องค์นี้เนื้อผงธูปนะคะ ปลุกพลอย ติดพลอยปลุกเสกเยอะมากนะคะ และที่สำคัญด้านหลังนะคะ ฝังเหรียญนะคะ นวะนะเนื้อนวะ สวยมากดูนะคะ สวยมาก เลขสามหนึ่งนะ เลขสามหนึ่งนะคะ เลขสามหนึ่งนะคะ ตกโค้ดสอทับรอคือหลวงปู่ศิลานี่แหละนะคะ องค์นี้ราคานี้เลยนะ ฝังนวะ มีให้ราคานี้เลยนะคะ ราคาโอนสี่ร้อยห้าสิบจ้ะ โอนสี่ร้อยห้าสิบนะคะ ปลายทาง ปลายทางห้าร้อยห้าสิบ โอนสี่ร้อยห้าสิบนะนะคะ เพราะว่าจะสร้าง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า องค์หลังฝังนวะนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมีให้ดู องค์นี้เป็นรายการ องค์นี้นะคะ เป็นเนื้อผงธูปหนึ่งร้อยห้าสิบแปด พระธาตุเจดีย์นะคะ คือนำนะคะ ผงธูปหนึ่งร้อยห้าสิบแปด พระธาตุในพระธาตุหลายๆ พระธาตุมารวมกันนะคะ ผสมทองพระธาตุพนมนะคะ ผสมทองพระธาตุพนมด้วย และที่สำคัญจะสร้างแค่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้า องค์นะคะ ต่อโค้ดศิลาทองนะคะ ต่อโค้ดศิลาทองนะ ต่อโค้ดศิลาทองเนี่ยค่ะ เห็นไหม นะ ต่อโค้ดศิลาทอง นี่ติดทองเยอะมากนะคะ ทองพระธาตุพนมนะคะ ติดทองพระธาตุพนม ติดมวล องค์นี้ติดมวลสารเยอะมาก นะคะ องค์นี้ติดมวลสารเยอะมากแล้ว ต่อโค้ดศิลาทองเลขหนึ่งสองสี่แปด เลขหนึ่งสองสี่แปดนะคะ หนึ่งสองสี่แปดจ้านะคะ หนึ่งสองสี่แปด ด้านหลัง เห็นไหม ติดทองเยอะมากนะคะ องค์นี้นะคะ ราคานี้เลยนะคะ องค์นี้โอนสี่ร้อยนะ โอนสี่ร้อยนะคะ ปลายทางห้าร้อย โอนสี่ร้อยไปทางห้าร้อยจ้ะนะคะ โอนสี่ร้อยไปทางห้าร้อย จะสร้างแค่พันห้าร้อยกว่าองค์เอง องค์นี้นะคะ เป็นเนื้อผงหยก เนื้อผงหยกสร้าง ห้าพัน องค์นะคะ เนื้อผงหยกนะ องค์นี้เป็นเนื้อผงหยกสร้าง ห้าพัน องค์นะคะ เนี่ยสร้าง ห้าพัน องค์นะ เนื้อผงหยก นะคะ สีเขียวเหนียวซับค่ะนะคะ ปีนี้ต้องสีเขียวเหนียวซับเท่านั้น นะคะ ตอกซอทับโร นะคะ เลขสองสามศูนย์แปด องค์นี้เลขสองสามศูนย์แปด โอนสามร้อยนะ องค์นี้โอนสามร้อยนะคะ ปลายทางสี่ร้อย โอนสามร้อย ไปทางสี่ร้อย ได้มาทั้งหมดหกองค์ นะคะ รายการไหนอีก อ่า รายการนี้นะจ๊ะ รายการนี้นะ เป็นเนื้อผงผสมผงสมเด็จนะ บางขุนพรหมจีวรหลวงปู่ศิลา หลังพระธาตุพนมจะสร้างทั้งหมด ห้าพัน องค์นะคะ ผ- ผสมนะคะ ผสมผงสมเด็จนะคะ บางขุนพรหม โอ้โห ดูสวยมาก ดูติดจีวรหลวงปู่ศิลาด้วยนะคะ องค์นี้คือติดจีวรเยอะมากนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ติดจีวรหลวงปู่ศิลาเยอะมากนะ องค์นี้นะคะ มีอย่างละองค์ที่มีลงนี่แหละ เลขหนึ่งศูนย์เก้านะ เลขหนึ่งศูนย์เก้านะคะ เนี่ยค่ะ พิเศษเลย องค์นี้ราคาโอนสี่ร้อยจ้า ไปทางสี่ร้อยห้า โอนสี่ร้อยไปทางห้าร้อยนะคะ โอนสี่ร้อยไปทางห้าร้อยจ้ะ อ่ะ ต่อเลยนะคะ รายการนี้ยังไม่แกะนะคะ รายการนี้ยังไม่แกะ เดี๋ยวให้ดู ว่าคืออะไร โอ้โห แม่เจ้าเนื้อก้นครกค่ะ เป็นรายการเนื้อก้นครกนะคะ สร้างทั้งหมด เก้าพัน องค์ แต่เนื้อก้นครกนิยมสุดงงมากเลย เนื้อก้นครกนิยมสุด ทำไมถึงนิยม เพราะว่าเนื้อก้นครกคือรวมมวลสารทุกอย่างเลยนะคะ รวมมวลสารทุกอย่างเลยนะ เนื้อก้นครกนะคะ องค์นี้เนื้อก้นครก สร้างทั้งหมด เก้าพัน องค์ เนื้อก้นครก ทำไมเนื้อก้นครกไม่ตอกเลขเนาะ องค์นี้เนาะ เนี่ย พยายามหาเลข แต่เนื้อก้นครกนะทุกคน แต่เนื้อก้นครกเขานิยมสุดเลยนะ ที่เมย์ไปดูมา เนี่ยค่ะ แบบเมย์ไม่คิดว่าเมย์จะได้เนื้อก้นครก แต่งงมาก องค์นี้ไม่ต่อโค้ดนะคะ แต่ว่าเมย์รับประกันเทยันหลินบวชเหมือนเดิมนะ เพราะว่าเมย์เอามาจากวัดเลย องค์นี้นะคะ ราคา อ่ะ ให้ราคานี้เลยนะคะ ราคาโอน ราคาโอน สามร้อยห้าสิบ โอน สามร้อยห้าสิบ ไปทาง สี่ร้อยห้าสิบ จ้ะ เนื้อก้นครกนะคะ เนื้อก้นครก ต่อมานะคะ มีอีกองค์หนึ่ง เพราะว่าอีกองค์ก็ยังไม่แกะนะ เดี๋ยวมีเก็บก่อนแป๊บนึง อีกองค์ก็ยังไม่แกะนะคะ นะ เดี๋ยวลุ้นกันนะคะ เอาไปไว้เถอะค่ะ บูชาไว้ เพราะว่าหลวงปู่ทวดเปิดโลกพระธาตุพนมจะมีแค่นะคะ รุ่นละหนึ่งปีเท่านั้นนะคะ ในงานสมโภชองค์พระธาตุพนมนะคะ ที่หลวงปู่ศิลาท่าน เมตตานะคะ นางปกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะ ในรุ่นนี้นะคะ หลวงปู่ทวดเปิดดวงนะคะ ปลดหนี้ชนะจนรวยละล้าน คนเชื่อว่ารุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้จะมีประสบการณ์เยอะ เชื่อว่าอย่างนั้น องค์นี้เนื้อดินผงธูปเจ็ดพระธาตุวันเกิดนะคะ ในนครพนมก็คือจะ คือจะมีเจ็ดพระธาตุวันเกิดใน ใน ในเนื้อนี้นะคะ ผงธูปนะคะ เจ็ดพระธาตุวันเกิดในนครพนมนะคะ ถ้าใครมาไหว้นะคะ กราบขอพรนะคะ พระธาตุวันเกิดจะมีอยู่เจ็ดพระธาตุนะคะ ให้ทุกคนลองเซิร์ชดูนะ นครพนมจะมีเจ็ดพระธาตุวันเกิดนะคะ สร้าง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ องค์นะคะ สร้าง หนึ่งห้าหกศูนย์ เท่านั้น และโค้ดเจ็ดพระธาตุนะคะ แต่ว่าลุ้นหลังเหรียญหรือว่าลุ้นหลังพระธาตุของเราเป็นลุ้นหลังพระธาตุ น่าจะได้หลังเหรียญบ้างเนาะ นี่ค่ะ สร้างทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย องค์นะ เนี่ยค่ะ เนื้อผงธูปสวยมาก เนี่ยค่ะ เจ็ดพระธาตุเห็นไหม เลขหนึ่งแปดสี่ เลขสวยนะ เลขหนึ่งแปดสี่นะคะ ราคาโอนสามร้อยห้าสิบอ่ะ โอนสามร้อยห้าสิบนะจ๊ะ โอนสามร้อยห้าสิบ ปลายทางนะคะ ปลายทาง สี่ร้อยห้าสิบ โอนสามร้อยห้าสิบ ไปทาง สี่ร้อยห้าสิบ นะ เอาราคาตามนี้นะจ๊ะ โอนสามร้อยห้าสิบ ไปทาง สี่ร้อยห้าสิบ นะ นะคะ แล้วก็นะคะ ต่อมานะคะ เป็น บางท่าน บางหลายท่านเลย ไม่ใช่บางท่านแหละอะ มาตามหาตะกรุดยอดเศรษฐีนะคะ ตะกรุดยอดเศรษฐี ทำไมคนถึงนิยมตะกรุดยอดเศรษฐี เพราะว่าพิธีดีและมวลสารดีนะคะ มวลสารคือรวมมวลสารของคณาจารย์นะคะ ระดับประเทศในประเทศไทยเลย อยู่ในมวลสารของตะกรุดยอดเศรษฐีนะคะ อุดมวลสารเห็นไหมนะคะ และยันเป็นยันยอดเศรษฐีด้วยนะคะ เป็นยันยอดเศรษฐีสร้างไม่เยอะด้วย ที่สำคัญสร้างไม่เยอะนะคะ สร้างไม่เยอะนะคะ <coughs> โอ้ยขออภัยค่ะ คอแห้งอะนะ คงมีเหลือ เหลือกี่ดอก เหลือสี่ดอกสุดท้าย มีแค่สี่ดอกสุดท้ายนะคะ มีแค่สี่ดอกสุดท้ายจ้ะนะคะ มีแค่สี่ดอกสุดท้ายนะทุกคน มีแค่สี่ดอกสุดท้าย อันนี้เลขตองห้าแล้วก็หก เลขตองห้าแล้วก็หกนะ ดอกนี้นะคะ ให้ราคาวันนี้เลยนะ ดอกนี้ โอนพันแปด โอนพันแปดนะคะ โอนพันแปด ตองห้าแล้วก็หก โอนพันแปดนะคะ ปลายทาง สองพันบาท โอนพันแปดไปทาง สองพัน แล้วก็จะมีเลขห้าหนึ่ง ห้าสองหนึ่งสาม ห้าสองหนึ่งสาม นี่โอนพันห้านะ เลขเพราะว่าตองห้าเมื่อกี้นี้สวย แล้วก็เลขหนึ่งสองแปดหก เลขหนึ่งสองแปดหกนี้ก็พันห้านะคะ อันนี้เลขอะไร แต่เหลือสี่ดอกสุดท้าย อ่ะ ถ้า ถ้าใครสนใจค่อยทักเข้ามาถามเลขเมย์อีกทีแล้วกันเนาะ นะคะ ขออนุญาตไปเร็วๆเลยวันนี้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเมย์ขออนุญาตเล่าประสบการณ์นะคะหลวงปู่สมศรีสุจิตโต วันนี้พอดีเพื่อนมาจากกรุงเทพนะคะ แต่ว่าเพื่อนอ่ะโทรบอกเมย์ไว้ว่าให้เมย์เอาเหรียญหลวงปู่สมศรีไปให้ และก่อน เพื่อนเมย์เป็นคนที่แบบว่ามีเซนส์หน่อยอะ ตั้งแต่แบบว่ายังไม่แกะเหรียญเลยนะ แล้วได้เหรียญไปแล้วรู้สึกใจเต้นใจสั่น เพื่อนบอกว่าแรงมากเลยนะคะ แต่ว่าเพื่อนก็คิดในใจว่าอยากได้เลขแบบ เลขที่ชอบนะ คือเลขสี่หกนะคะ เลขสี่หก เลขสี่ห้า เลขในใจเพื่อนเมย์นะคะ ขอให้ได้เลขตามที่ขอ นะคะ เพื่อนบอกหลวงปู่แบบนี้ เชื่อไหม เลขนะคะ เมย์ให้เพื่อนไปสองกล่องนะคะ เป็นเหล็กเปียกองค์นึง แล้วก็ลุ้นลังลุ้นหนึ่งองค์นะคะ ซึ่งเพื่อนจองเหล็กเปียกยอดพระธาตุพนมมา เพราะว่าเป็นคนนครพนมเนาะ ก็ต้องเก็บ เก็บเกี่ยวกับ เอ่อ องค์พระธาตุพนม ก็เป็นเหล็กเปียกยอดพระธาตุพนม เพื่อนก็เลยเอาไปนะคะ แล้วได้เลขตรงตามที่เพื่อนเมย์ขอไว้แบบ เพื่อนบอกพูดแล้วขนลุก เพื่อนก็เลยอ่ะลองแอบเอาไปซื้อหวยดู แต่นางซื้อ นางซื้อแค่หนึ่งบาท <laughs> นางซื้อแค่หนึ่งบาทแล้วถูกจริงๆทีนี้นะคะ ขอบารมีหลวงปู่ลองลองเฉยๆเพื่อนบอกถูกจริงๆออกมาเพื่อนบอกว่าถูกเลขบาทหนึ่งโอ้ยนะคะ ก็ได้ไป หนึ่งพัน บาทก็เลยขำกันนะคะ มานะคะ เมย์ถึงบอกว่าแต่ละรุ่นแต่ละรายการนะคะของหลวงปู่นะคะ มีประสบการณ์ทุกรุ่นนะ มีประสบการณ์ทุกรุ่นนะคะ ไม่ว่า จะเป็นรุ่นไหนแต่เมย์เชื่อว่าเหรียญรุ่นนี้ เมตะเชื่อตามคำที่หลวงปู่บอกเลยนะ รุ่นเสมาสมปรารถนานะคะ ของหลวงปู่สมศรีสุจิโต เมย์เชื่อแบบนี้เชื่อว่ามีประสบการณ์นะคะ มีประสบการณ์เยอะ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะ หลวงปู่บอกว่า จะมีประสบการณ์เกี่ยวกับได้เงินมาแบบฟุกๆ ได้เงินมาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ เพราะว่าด้านหลังนี้นะคะ เป็นยันเรียกเงินนะคะ และมีองค์พญานาคเจ็ดเศียรนะคะ คอยให้ ความ ที่เราขอไว้พรที่เราขอไว้ประสบผลสำเร็จนะ แล้วคือ คือเราอยู่ทางนี้มานะคะ ทางแบบนครพนมหรือติดน้ำโขงหรืออะไรอย่างนี้ เราเชื่อเรื่ององค์พญานาคอยู่แล้ว เมย์ก็คุยกับเพื่อนเมย์นะ วันนี้ว่า คิดไหมว่า เฮ้ย ทำไมอยู่ๆแบบได้มาทำเกี่ยวกับองค์ด้านหลังเป็นองค์พญานาค ก็ไม่ได้คิดไม่ได้ฝันว่าจะได้มาทำ เมย์ก็บอก คือเป็น เป็นรุ่นที่นะคะ ท่านออกแบบไว้นานแล้ว แล้วยันเนี้ยเป็นยันเรียกเงิน แล้วมีองค์พญานาคเจ็ดเศียร คือออกแบบไว้สิบกว่าปีแล้ว ทำไมในสิบกว่าปีนี้ไม่มีแบบว่า ก็มีคนไปขอสร้างแต่ปู่ก็ไม่ได้ให้ใครสร้างง่ายๆ แล้ว เราเป็นเราเพิ่งไปกราบปู่แล้วทำไมท่านถึงอนุญาตให้เราสร้าง เมย์ก็บอกแบบกับเพื่อนแบบนี้ ถ้าเราไม่มีบุญสัมพันธ์เกี่ยวกับองค์พญานาคนี่ไม่ได้ทำนะคะ และเมย์ก็เชื่อมั่นยังมั่นใจในคำนี้เสมอนะคะ แล้วเมย์ก็จะเอาเหรียญหลวงปู่ขึ้นขึ้นคอตอนนี้เอาไปเลี่ยมอยู่นะคะ แล้วเมย์ก็พูดให้เพื่อนฟังว่าเนี่ย ที่จริงเหรียญรุ่นนี้นะคะ ท่านน่ะตั้งใจให้ชื่อว่าเป็น เอ่อ เรียกเงิน แต่เมย์ขอเป็นว่าสมปรารถนา เพราะว่าเมย์ได้ไปขอหลวงปู่ไว้ตั้งแต่แรกว่าถ้าเมย์จะได้เป็นผู้สร้างหรืออะไร ให้เมย์เกิดปาฏิหาริย์ให้เมย์สมดังปรารถนาอย่างที่เมย์ต้องการ เมย์บอกแบบนี้ บอกเพื่อนแบบนี้นะคะ แล้วเชื่อไหมเมย์บอกยันด้านหลังที่เห็นนะคะ หลวงปู่บอกว่าเป็นยันเรียกเงิน เมย์เคยถาม เคยถาม เอ่อ พี่พงษ์ที่ดูแลหลวงปู่ คือหลวงปู่บอกว่าบอกตรงๆไม่ได้นะ แต่เมย์บอกเมย์เล่าให้เพื่อนเมย์ฟัง เพราะว่าเพื่อนเมย์ก็ศรัทธาพระอาจารย์ไก่ เป็นเมย์นี่แหละที่แนะนำไป ไปไหว้พระอาจารย์ไก่นะคะ พระอาจารย์ชรัตน์ขันติโก นะคะ แล้วเมย์บอกว่าเชื่อไหม พระอาจารย์ไก่บอกว่ายันเนี้ย ด้านหลังเหรียญเนี่ยเป็นยันกินรี เป็นยันกินรีที่ครอบจักรวาลเลย เมย์บอกอย่างเงี้ย คือพระอาจารย์ไก่นะคะ พระอาจารย์ชรัตน์ท่านเล่าให้เมย์ฟังเป็นครึ่งชั่วโมงเลยวันนั้นที่ที่พระอาจารย์เห็นด้านหลังยันนะ เมย์ก็เล่าให้เพื่อนฟังแบบนี้ แล้ว คือหลวงปู่สมศรีท่านเป็นลูกศิษย์นะคะ ของหลวงปู่ทองมาถาวโรเป็น ศิษย์เอกอีกองค์หนึ่งก็ถือว่าได้ แล้วที่สำคัญ ท่านยังสำเร็จวิชากินรีเพียงองค์เดียวนะคะ ที่สำเร็จวิชากินรีนะคะ วิชากินรีนี้ก็เป็นจากหลวงปู่ทองมาถาวโรนะคะ เมย์ก็เลยบอกว่าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ และเรื่องบุญสัมพันธ์ล้วนๆนะคะ ถึงบอกว่าใครได้บูชาไปได้ครอบครองไปนะคะ จะเกิดพุทธคุณเกิดปาฏิหาริย์นะคะ ขอแค่เชื่อมั่นและศรัทธาลองขอบารมีหลวงปู่ดูนะคะ อันนี้คือเมย์ก็พูดได้แค่บอกกล่าวแล้วบอกเล่าบุญแค่นั้นเองเลยนะ แค่นั้นจริงๆนะคะ แค่นั้นจริงๆนะ รายการนี้สวยมาก รายการนี้สวยมาก เป็นรายการที่แปดสิบหกเนาะ เป็นเนื้อทองแดงมันปูนะคะ เป็นเนื้อทองแดงมันปูสวยมากดู เนื้อทองแดงมันปูนะคะ องค์นี้เนื้อทองแดงมันปู สวยมาก นะ องค์นี้เลขเจ็ดตัวเดียว เนื้อทองแดงมันปู โอ้โห สวยมาก เลขเจ็ดตัวเดียว และมีจีวรหลวงปู่นะคะ และมีจีวรหลวงปู่ไปให้ด้วยนะ องค์นี้นะคะ ถ้าใครรับองค์นี้นะ ถ้ารับองค์นี้มีให้ราคานี้เลย โอนสามร้อยห้าสิบ โอนสามร้อยห้าสิบค่ะ ไปทางสี่ร้อยนะคะ ไปทางสี่ร้อยห้าสิบ ถ้าใครนะ อยากได้ลุ้นซีนเดิม ลุ้นซีนเดิมเมย์ยังให้อยู่นะ ลุ้นซีนเดิมนะคะ เมย์ยังให้อยู่นะ ให้ลุ้นอยู่ อุ้ยไม่ใช่ดิ เนี่ย เนี่ย ลุ้นซีนเดิมนะ ลุ้นซีนเดิมนะคะ ในราคา ให้ราคานี้เลยนะ ในราคาลุ้นซีนเดิมนะคะ ราคาโอน หนึ่งองค์นะคะ หนึ่งองค์สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ แต่ค่าส่งห้าสิบบาท จะรับสององค์หรือสิบองค์สามองค์ก็ได้นะคะ ค่าส่งก็ห้าสิบบาท แต่ให้ในราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถ้าเมย์บอกว่าจำกัดแค่สองร้อยองค์นะ ถ้าหมดแล้วก็คือ หมดเลยราคานี้ไม่ได้แล้ว ถ้าใครอยากยกลัง อยากยกลังเอาไปร่วมเผยแผ่บารมีหลวงปู่นะคะ ก็ได้ยกลังในราคาหนึ่ หมื่นสามพัน บาทจะส่งฟรีนะ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะ เมย์จะส่งฟรีให้เลยนะคะ เอาไปไว้บูชาพุทธคุณแล้วก็เอาไปไว้แจกแจกเพื่อนญาติพี่น้องในวันเกิดในวันอะไรอย่างเงี้ยเมย์ว่าแจกให้พระดีที่สุด และที่สำคัญในหนึ่งลัง ในหนึ่งลังนะคะ มีรับพระห้าสิบองค์ รับพระห้าสิบองค์ การันตีให้แต่ละลังเนื้อเงินหนึ่งองค์ เนื้อนวะสององค์นะคะ แล้วก็มีอัปปาก้า มีหลากหลายเนื้อนะคะ มีหลากหลายเนื้อนะนะคะ ให้ไปลุ้นกันเอานะ นี่ค่ะ องค์นี้ องค์นี้เป็นเนื้อตะปูสังขาวานรในสมัยอดีตกาลนะคะ ในอดีตกาลนี้ตะปูสังขาวานรนี้มีความหมายมากๆนะคะ ว่าป้องกันคุณไสยป้องกันสิ่งไม่ดี สิ่งลี้ลับ สิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ องค์นี้เลขสามตัวเดียวนะ เลขสามตัวเดียวนะคะ นะคะ ราคานี้เลย ฝังพลอยด้วยนะ ที่สำคัญ ฝังพลอย เนี่ยค่ะ ฝังพลอยนพเก้านะคะ ฝังพลอยนพเก้า จัดสร้างทั้งหมด ฝังพลอยนพเก้าจะสร้างทั้งหมดสามสิบเหรียญ จะสร้างไม่เยอะนะ จะสร้างทั้งหมดสามสิบเหรียญและเลขสามตัวเดียว ให้ราคาไหนดีเนาะ ราคาพิเศษเลยได้ไหม ราคาโอน สามร้อยเก้าสิบ นะคะ โอนสามร้อยเก้าสิบเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะ โอนสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ เฉพาะวันนี้เท่านั้นนะคะ นะคะ อ่ะ มา นะคะ ใครอยากได้เป็นเนื้อไหนนะคะ เนื้อไหนเป็นพิเศษนะคะ ทักเข้ามาได้ เพราะว่าเมย์น่ะ ที่มาปล่อยราคานี้ เพราะว่าอะไรก็เหมือน เอ่อ พระอาจารย์แดงนะคะ ที่อยู่ทางสุพรรณบอกเมย์ว่า ว่าให้อยากให้แบบว่าพระออกไปเยอะๆ ให้ทุกคนได้ ได้เจอประสบการณ์จริงๆ เจอประสบการณ์ด้วยตัวเอง แล้วก็กลับมาทำบุญกับหลวงปู่เอง ซึ่งณตอนนี้นะปัจจุบันนะคะ ได้เริ่มมีการบูรณะ องค์พระสถูปของหลวงปู่ทองมาถาวโร เมย์ถึงบอกว่า เมย์ถึงบอกตั้งแต่แรกว่ารุ่นที่เราสร้างเนี่ย ถึงแม้ยอดจองเต็มเราก็จะได้แค่เงินถวายหลวงปู่นะคะ เพื่อที่จะเอาไปสร้างวิหาร ซึ่งองค์พระสถูปหลวงปู่ทองมาเมย์ก็บอกว่าบอกพี่ที่ที่ดูแลเนาะว่าเราได้เงินแล้วก็ค่อยๆจะทำไป แล้วก็จะบอกบุญกับทุกๆท่านว่าถ้าใครอยากร่วมทำบุญบูรณะองค์พระสถูปหลวงปู่ทองมาถาวโรนะคะ ค่อยโอนร่วมกันอีกทีนึง ตอนแรกเมย์คุยกับพี่พงษ์ว่าให้โอนเข้าหลวงปู่เลยไหมหรือยังไงท่านบอกว่ายังไงอะเมย์ก็เป็นเจ้าภาพแล้วให้โอนเข้ากับเมย์แล้วก็ค่อยเอาไปถวายปู่อีกทีก็ได้ท่านบอกแบบนี้นะคะ เมย์ก็จะบอกบุญเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่ารูปอยู่เครื่องที่เมย์อัดคลิปนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เมย์จะเอารูปโชว์แล้วเมย์จะโชว์วันนี้แหละเมย์จะเอาลงโพสต์นะคะ แต่เมย์ก็ก็อยากให้ทุกคนได้ร่วมบุญแหละนะคะ เพราะว่าอย่างที่เมย์ลงให้ฟังว่าหลวงปู่ทองมาถาวโรนะคะ ท่าน เป็น พระเกจิที่กราบไหว้ได้สนิทใจแหละนะคะ แล้วก็มีเรื่องเล่ามีประสบการณ์ ต่างๆมากมายนะคะ หลวงปู่ทองมาถาวโร นะคะ เมย์ถึงบอกว่าในการบูชาเหรียญครั้งนี้นะคะ ในการบูชาเหรียญแต่ละรอบก็คือนะคะ ได้ร่วม ทำบุญด้วยกันอยู่แล้ว เพราะว่าเงินที่เมย์ได้มาเมย์ก็ อาสะสมแต้มบุญสะสมแต้มบุญก็คือเมย์จะ หักหักหักไว้นะคะ ก็เอาไป ถวายหลวงปู่นะคะ เพื่อที่จะบูรณะองค์พระสถูปหลวงปู่ทองมาถาวโรด้วย ซึ่งถ้าใครอยากร่วมทำบุญนอกเหนือจากนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าได้คุยกับ หลวงพ่อชรัตอยู่นะว่าเราจะทำตรงนี้ให้สำเร็จแหละ สักวันหนึ่งก็ต้องสำเร็จนะคะ สำหรับเนื้อเหล็กเปียกยอดพระธาตุพนมนะสำหรับเนื้อเหล็กเปียกยอดพระธาตุพนม เชื่อไหมถ้าบุญสัมพันธ์กับหลวงพ่อชรัตขันติโกด้วยเนี่ย เพื่อนเมย์วันนี้ กุ้ง ก็ได้หลังเนื้อเหล็กเปียกยอดพระธาตุพนมได้หลังยันหลวงพ่อชรัตจาน ใช่จานนะคะ หลังจาน จานยันนะคะ เนื้อเหล็กเปียกยอดพระธาตุพนม ซึ่งมีไม่เยอะเลยนะนะคะอ่ะองค์นี้นะคะเป็นเนื้อเหล็กเปียกยอดพระธาตุพนมนะคะ เนื้อเหล็กเปียกยอดพระธาตุพนมตอนนี้ของเมย์ที่เมย์มีอยู่ในมือตอนนี้นะ มีไม่ถึงสามสิบลุ้นนะคะ เหลือไม่ถึงสามสิบลุ้นเพราะว่าก็ออกเรื่อยๆเพราะว่าเป็นเนื้อเหล็กเปียกยอดพระธาตุพนมนะคะ และมากเหนือไปกว่านั้นองค์นี้เลขสามแปดนะคะต่อโค้ดด้วยนะเลขสามแปดนะคะต่อโค้ดเงินโค้ดทองอ่ะ เลขสามแปดเนื้อเหล็กเปียกยอดพระธาตุพนมนะคะ ยอดพระธาตุพนมคือมวลสารที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแล้วนะคะเป็นมวลสารอันศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะและหาได้ยากด้วยนะคะหาได้ยากไม่มีแล้วนะคะหายากมาก ซีนเดิมถ้าใครอยากรับซีนเดิมนะคะราคาหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทโอนหกร้อยเก้าสิบเก้าไปทางเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าโอนหกร้อยเก้าสิบเก้าไปทางเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้านะคะถ้าใครจะรับองค์นี้เมย์ก็ให้ราคานี้เลยนะโอนหกร้อยห้าสิบนะคะโอนหกร้อยห้าสิบรวมจัดส่งฟรีนะคะ คือแบบบางคนไม่อยากลุ้นแล้วเอาองค์นี้แหละน้องเมย์นะคะเพราะว่าตรงกับเลขที่บ้านพี่หรือเลขเลขอายุหรืออะไรก็เอาไปไว้บูชาพุทธคุณได้นะคะ นะ อ่ะ ยาวมากแล้ววันนี้นะคะ รายการอื่นๆนะคะรายการอื่นๆก็ได้ ตอนนี้เมย์งงมากนะคะงงที่ว่าทำไมเหรียญเหนือดวงหลวงปู่คีบตอนนี้ในกลุ่มแบบกำลังมาแรงมากเลยเหรียญเหนือดวงหลวงปู่คีบนะคะ เทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำโขงนะคะหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีตอนนี้หลวงปู่นะคะท่านงด งดกราบ งดเข้ากราบเนาะเพราะว่าตอนนี้หลวงปู่ท่านอาพาธอยู่นะคะ นะคะงดเข้ากราบงดเข้าใกล้นะคะหลวงปู่ท่านพักผ่อนนะคะเพราะว่าหลวงปู่ท่านก็หนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีแล้วนะคะเทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำโขงนะ องค์นี้เลยนะคะ ชักยันกลางอากาศได้นะคะทำน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์เสกอักขระเลขยันนะคะ อ่ะนะ ให้ดูเหนือดวงหลวงปู่คีบถ้าถ้าไม่ใช่เลขตองเก้า ถึงแม้เป็นเลขตองเก้าดูของเมย์เป็นเลขตองเก้าถ้าใครอยากเก็บเก็บได้นะเลขตองเก้าด้านหลังจานมือหลวงปู่เลขตองเก้าด้านหลังจานมือหลวงปู่ให้ราคานี้เลยโอนหมื่นห้า โอนหมื่นห้านะคะอันนี้คือเมย์บูชามาจากวัดเลยและเมย์บูชามาในราคาหมื่นห้า อันนี้พูดตามจริงสาบานได้พูดตามจริงสาบานได้เพราะว่าเป็นเลขตองเก้าโอนหมื่นห้าจากปลายทางนะคะหนึ่งหมื่นเจ็ดพันโอนหมื่นห้าปลายทางหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเหนือดวงหลวงปู่คีบถ้าไม่ใช่เลขตองเก้านะคะเลขทั่วไปให้ราคานี้เลยนะราคาโอนนะคะโอนเจ็ดร้อยโอนเจ็ดร้อยค่ะปลายทางนะคะปลายทางแปดร้อยโอนเจ็ดร้อยปลายทางแปดร้อยสำหรับเหรียญเหนือดวงหลวงปู่คีบพร้อมกล่องนะคะพร้อมกล่องเดิม รายการของหลวงปู่สมศรีนะคะถ้าใครอยากได้รายการไหนจะปิดรายการไหนก็ค่อยทักมาถามเมย์อีกทีนึงนะคะ นะ ฝากทุกทุกท่านทุกคนเลยนะคะร่วมกันกดแชร์กดไลค์กดแชร์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็ถือว่าเราได้เป็นสะพานบุญร่วมกันจริงๆนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้กราบสวัสดีค่ะขอบพระคุณทุกคนค่ะที่ติดตามนะคะ